ท่านผู้ชมที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดวันนี้นำข้อคิดจิตใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพตรงกับวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ อยากจะ นำสาร ฝากไปยังท่านที่เคารพ ว่าด้วยเรื่อง ได้เรียนรู้อะไรในชีวิตที่ผ่านมา <laughs> ถือเป็นการ ฝากในช่วงที่หนึ่ง นะคือเรื่องได้เรียนรู้อะไร ในชีวิต ที่ผ่านมา ผ่านมาได้กี่ปีแล้ว <laughs> นี่ครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีพอดีนะครับ ก็เลยอยากจะนำ ประสบการณ์ชีวิต ทักษะการเรียนรู้ อะไร ที่พอนึกได้ว่าจะเอามาฝากท่านที่เคารพ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ จะฝากเรื่อง ได้เรียนรู้อะไร ในชีวิตที่ผ่านมานะครับ เรื่องแรกที่อยากจะเรียนรู้ ฝากก็คือเรื่องของ ความเชื่อ ว่าคนเนี่ยเกิดมาตามกรรม แล้วก็ตายไปก็ตามกรรม <laughs> คือคนทั้งหลายเขาเชื่อมาว่าอย่างนั้น และเราก็เชื่อมาอย่างนั้นในตอนแรก ของชีวิต ว่าเกิดมาตามกรรม แล้วก็ตายไปตามกรรม นะครับ แต่สุดท้าย จนถึงบัดนี้ เราก็เกิดความรู้ใหม่ว่า มันไม่มีอะไรเกิด มันไม่มีอะไรตาย สิ่งที่ คนทั่วไปเรียกว่า เกิดและตายนั้น <coughs> แท้ที่จริงมันเป็นเพียง การเปลี่ยนแปลงไป ตามกฎของธรรมชาติ กฎธรรมชาติ มันเป็นของมันเอง มันมี เหตุ ให้ชีวิตต้องเกิด มันก็เกิด มีเหตุให้ชีวิต ต้องตายต้องดับ มันก็ดับ มันเพียงเท่านั้น เหมือนกับว่า แสงเทียน มันจะเกิด หรือมันจะดับ มันก็เป็นไปตามกระแสของเหตุปัจจัย มันเป็นเช่นนั้นเอง <laughs> นะ ถ้าจะถามว่าทำไมเกิด ทำไมตาย ก็ลองไปย้อนดูว่า ทำไมดวงอาทิตย์ มันจึงหมุนรอบตัวเอง ทำไมโลก จึงหมุนรอบดวงอาทิตย์ แล้วก็หมุนรอบตัวเองด้วย <laughs> ฮะ มันไม่มีอะไรแปลก นั่นน่ะคือ กฎธรรมชาติ มันเกิดดับเกิดดับ ดวงอาทิตย์หมุนยังไงโลกหมุนยังไง ดินฟ้าอากาศ แปรเปลี่ยนยังไง ชีวิตของคน จิตใจของคน ก็ เป็นเช่นเดียวกัน นี่คือกฎธรรมชาติ ไม่มีอะไรไปบันดาลให้มันเป็น นะ มันเป็นของมันเอง นี่ นี่ เราอาจจะไม่บอกว่า เป็นมนุษย์ เพราะว่า ได้สร้างกรรมดีเอาไว้ <laughs> อันนี้คิดให้ดีๆนะว่าใช่ไหม แล้วไปโทษหมูหมากาไก่ว่า มันทำกรรมชั่วมันจึงไปเกิดเป็น หมูหมากาไก่ <laughs> นี่มัน พูดเอาดีใส่ตัวแล้วเอาชั่วใส่หมูหมากาไก่ <laughs> หารู้ไหมว่า หมูหมากาไก่มันก็เกิด เป็นไปตามกฎ ของธรรมชาติ คน เกิดก็เพราะกฎ ธรรมชาติตายก็เพราะกฎธรรมชาติ หมูหมากาไก่มันตายก็เพราะกฎธรรมชาติ <laughs> จะไม่บอกว่า มันเกิดมันตาย เพราะมันมีตัวลึกลับอันหนึ่งที่เรียกว่า ผลกรรมบันดาลให้มันเกิด ก็พูดได้แต่พูดในแง่ของ หลักศีลธรรม หลักศีลธรรมก็พูดอย่างนั้นแหละ แต่หลักปรมัตถธรรมแล้วต้องบอกว่า มันไม่มีอะไรเกิด มันไม่มีอะไรตายมันเป็นเพียงกฎ ธรรมดาโลก <laughs> นี่เรื่องของ ความเชื่อประการที่หนึ่งนะครับบอกว่า เกิดตามกรรมแล้วก็ตายตามกรรม <laughs> แล้วบางคนจะบอกว่าเกิดมาใช้กรรมด้วย เกิดมาใช้กรรมเหมือนกับว่ามีอะไรมาบันดาลให้คุณต้องทำอย่างนั้นคุณต้องทำอย่างนี้ถ้าไม่ทำไม่ได้ <laughs> เพราะว่ากรรมมันบังคับ นี่ บางคนก็ไม่คิดอย่างนั้นนะครับ นะ หารู้ไหมว่า คุณจะอยู่ จะเป็นหรือจะตายจะสุขหรือจะทุกข์ คุณก็ต้อง ทำตัวคุณเอง ไม่มีใครมาบีบบังคับ นะ ทำถูกกฎธรรมชาติประเภทที่เป็นสุขคุณก็สุข ทำถูกกฎธรรมชาติประเภทที่เกิดทุกข์คุณก็ทุกข์ <laughs> มีเท่านั้น อยู่ที่ว่า จะก่อเหตุให้มันสุข หรือจะสร้างเหตุให้มันทุกข์ มันก็เป็นไปตามนั้น นี่ทำยังไง เป็นอย่างนั้นนี่คือ ข้อแรก ประเด็นที่สอง เมื่อกี้บอกว่า เกิดตามกรรมแล้วก็ตายตามกรรม ประเด็นที่สองต่อไปคือว่า พิธีกรรมน่าขำ ชีวิตมันเกิดการเรียนรู้ขึ้นมา เลยเกิดความรู้ว่าพิธีกรรมทั้งหลายที่คนทำในโลกเนี่ย ดูแล้วมันน่าขำ น่าขำเป็นเรื่องของเด็กๆเป็นเรื่องของเด็กๆที่ทำพิธีกรรมนั้นๆไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรม อะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำกันอยู่อะ <laughs> จะเป็นพิธีกรรมอ้อนวอนบวงสรวงเซ่นไหว้ หรือพิธี เสี่ยงโชคสะเดาะเคราะห์ ร่ายเวทมนต์คาถาพิธีกรรมทั้งหลาย ปลุกเสกทั้งหลายล้วนแต่เป็นเรื่องที่น่าขำทั้งสิ้น เป็นเรื่องที่น่าขำ ยกให้เป็นเรื่องของ เด็กๆ ที่เขาไม่รู้จะทำอะไรดี นอกจากจะทำพิธีกรรม เพื่อ หลอกตัวเองไปเล้าประโลมจิตตัวเอง ทำให้มัน จางคลายจากความวิตกกังวล จากปัญหา บางเรื่องบางประการแล้วก็เชื่อว่าทำพิธีกรรมอย่างนี้แล้ว เวรกรรม จะจางหายไป นั่งหัวเราะหรือว่านั่งร้องไห้ บอกว่า เออ มันเป็นเพราะว่ามันมี บาปนำกรรมไล่ ต้องทำพิธีสะเดาะเคราะห์เสียหน่อย ทำแล้วก็บอกเออ ดีว่ะโล่งอกไปที แต่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาร้องไห้โฮอีก <laughs> โศกเศร้าเสียใจอีก นั่นคือพิธีกรรม มันหลอกให้ใจเราเนี่ยจางคลายไป ชั่วขณะ แม้จะเป็นการ เป่าน้ำหมาก รดน้ำมนต์ มันก็ทำให้มันชื่นใจชั่วขณะ นะถ้าเราไปวัดได้รับน้ำมนต์ก็ชื่นใจ แต่พอกลับมาถึงบ้าน เห็นไก่ขี้ใส่บนบ้าน ก็โศกเศร้า โกรธ ไล่ไก่ตะพื้ตะพือ ความชื่นใจ ที่ได้รได้รับน้ำมนต์มันหายไปไหน เห็นไก่ขี้ใส่บนบ้านแล้วมันโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ <laughs> นี่เห็นไหม พิธีกรรมทั้งหลายแหละมันล้วนน่าขำเป็นเรื่องของเด็กๆทั้งสิ้น <laughs> นี่ คือการเรียนรู้ประการที่สอง ประการที่สามที่จะฝากในช่วงนี้ สิ่งที่น่าทำ คือปัจจุบัน นะ <laughs> พิธีกรรมน่าขำสิ่งน่าทำคือปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ย ต้องมาตรองดูให้ดีว่า ชีวิตเป็นยังไง เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ถ้ามันเป็นสุข สุขเพราะอะไร ถ้ามันเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะอะไร แล้วก็รีบ ส่งเสริมในปัจจัยที่จะทำให้เกิดสุข ลดละปัจจัยที่จะทำให้เกิดทุกข์ทำในปัจจุบัน อดีต อย่าไปพะวงถึงนัก ถือซะว่าอดีตคือบทเรียน ที่แล้วมานี่อดีต ตั้งแต่ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นอดีต มันเป็นบทเรียน อนาคต มันยังมาไม่ถึง อย่าไปพะวงถึงมัน ทำเดี๋ยวนี้ให้มันดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็น ชาวบ้าน เป็นชาวไร่ชาวนาเป็นชาวสวนเป็นเกษตรกร เป็นข้าราชการ ดูปัจจุบันว่า มีอะไร ที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข นะ อาจย้อนไปอดีตบ้างว่าเมื่อวานทำอะไรผิดพลาดบ้าง วันนี้ ตั้งต้นใหม่ ยังไม่สายเกินไปนี่ สิ่งที่จะต้องทำคือสิ่งนี้ คือ ปัจจุบันเรียกว่าปัจจุบันธรรมทำธรรมะปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันให้มันดีที่สุด เมื่อทำวันนี้ดีที่สุด พรุ่งนี้มันจะพูดถึงมันดีเอง <laughs> นะ ถ้าวันนี้ดี พรุ่งนี้ดีเองนี่คือสารสวนชวนคิด วันนี้เริ่มด้วย ข้อที่ว่าเกิดมาตามกรรม ตายตามกรรม พิธีกรรม น่าขำ สิ่งที่น่าทำคือ ปัจจุบัน ทำเดี๋ยวนี้ ให้ดีที่สุด พรุ่งนี้ ดีเองนี่คือความคิดจิตใจเช้าวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม
โอ้เจ็บท้องเจ็บท้อง